ขอเชิญคุณพิมพ์กาญจน์ กีรติวิราปกรณ์ครับ
เรียนท่านประธานและประชาชนผู้ทรงอำนาจสูงสุดดิฉันพิมพ์กาญจน์ กีรติวิราปกรณ์ผู้แทนประชาชนจากเขตคลองสามวาพรรคประชาชนค่ะ ดิฉันขอใช้สิทธิสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรปรึกษาหารือดังต่อไปนี้ค่ะเรื่องแรกนะคะเป็นปัญหาแยกราชนิมิตรค่ะแยกวัดใจที่เกิดอุบัติเหตุแทบทุกวัน ซึ่งถนนเส้นนี้นะคะภาคประชาชนบริเวณใกล้เคียงเนี่ยได้ร้องขอลูกระนาดหรือว่าแถบเส้นชะลอความเร็วหลายต่อหลายครั้งแต่ยังไม่ได้รับการตอบสนองพ่อแม่พี่น้องประชาชนในเขตของดิฉันไม่ควรจะต้องพึ่งพาสัญชาตญาณและดวงชะตาเพื่อจะกลับบ้านอย่างปลอดภัยในแต่ละวันค่ะเพียงแค่ลูกระนาดหรือเส้นชะลอความเร็วเพียงเล็กน้อยมาตรการพื้นฐานเหล่านี้สามารถลดอุบัติเหตุรักษาชีวิตของประชาชนได้ขอให้หน่วยงานที่รับผิดชอบเร่งแก้ไขเพื่อความปลอดภัยของประชาชนด้วยต่อไปปัญหาการลักลอบทิ้งขยะบริเวณถนนคู่ขนานกาญจนาภิเษกค่ะบริเวณนี้นะคะกลายเป็นสุสานขยะเกิดน้ำขังส่งกลิ่นเหม็นและเป็นแหล่งเพาะพาหะนำโรคต่างๆไม่ว่าจะเป็นหนูแมลงวันหรือว่ายุง ส่งผลให้ชุมชนบริเวณใกล้เคียงนะคะพบผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกเพิ่มขึ้นถึง32%จากปีก่อนหน้านี้และยังไม่มีมาตรการแก้ไขป้องกันจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะเร่งทำงานร่วมกันบูรณาการข้ามหน่วยงานเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องประชาชนด้วยค่ะ ปัญหาถัดไปนะคะปัญหาไฟส่องสว่างบริเวณถนนเลียบคลอง2ซึ่งเป็นระยะทางรวมกันกว่า 1.7 กิโลเมตรในช่วง 6 เดือนแรกนะคะดิฉันได้รับการแจ้งไฟดับกว่า 38 จุดและ 70% นะคะใช้เวลาซ่อมแซมล่าช้ามากกว่า 24 วันทั้งสิ้น เมื่อขาดแสงสว่างนะคะถนนก็กลายเป็นจุดเสี่ยงของการเกิดอุบัติเหตุซ้ำซากขอให้หน่วยงานนะคะเร่งแก้ไขให้ประชาชนด้วยปัญหาสุดท้ายค่ะท่านประธานไม่มีภาพหรือสไลด์ใดที่จะสื่อให้เห็นถึงความหวาดหวั่นและความสูญเสียของประชาชนที่กำลังใช้ชีวิตอยู่ในบริเวณชายแดนที่มีเหตุปะทะได้ดิฉันและเพื่อนสสหลายๆท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นท่านเสียจำปาทองท่านสกล ท่านวีรวุฒิรักเที่ยงนะคะร่วมกับทีมประชาชนสุรินทร์ได้เข้าพื้นที่บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาเพื่อนำของบริจาคจากทีมประชาชนอาสาทั่วประเทศไปสนับสนุนและให้กำลังใจประชาชนรวมถึงเจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บค่ะในวันที่เสียงระเบิดดังกึกก้องนะคะสันติสุขถูกทำลายอีกกลุ่มหนึ่งค่ะที่เราจะ ละเลยไม่ได้ก็คือครูชายแดนไม่ว่าจะเป็นสังกัดสพท.สกร.หรือองค์กรส่วนท้องถิ่นใดๆเรื่อยไปถึงบุคลากรอาชีวะในพื้นที่ซึ่งเข้าไปมีส่วนร่วมอย่างมากในการช่วยเหลือผู้เรียนทั้งในด้านการอพยพฝึกหลบภัยการจัดการเรียนการสอนการจัดกิจกรรมทั้งในรูปแบบออนไลน์และในศูนย์อพยพพวกเขาเหล่านี้คือผู้กล้าอีกกลุ่มหนึ่งค่ะท่านประธานที่ยังคงยืนหยัดอยู่เคียงข้างประชาชนและยังขาดงบประมาณในการสนับสนุนจากภาครัฐขอให้รัฐบาลนะคะเร่งจัดสรรงบประมาณในการสนับสนุนภารกิจของพวกเขารวมถึงเร่งจัดสรรงบประมาณในส่วนของเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยให้ครบถ้วนด้วยดิฉันขอส่งกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนและขอให้รัฐบาลเร่งกระบวนการหันหน้าเจรจาเพื่อคืนสันติภาพที่ยั่งยืนให้กับประชาชนเป็นที่รักยิ่งของพวกเราด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะ